กราบสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มกล้องนะครับ เข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ในมือถือเราเพื่อที่จะเรียกดูหลายๆมุมพร้อมๆกันนะครับ ก็จะมีตั้งค่าแบบที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วย นะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้อง มารีค่ากล้องกันก่อนนะครับ ถ้าจะตั้งค่ากล้องตัวที่2เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เห็นไหมปุ่มรี จะอยู่ตรงนี้นะครับแป๊บนึง นี่นะครับเป็นแบบนี้โอเค <coughs> เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็รีค่ามันซะก่อน ที่การต่อสายก็เสียบเข้าไปเลยนะครับนี่นะครับ เราก็เสียบเข้าไปปึ๊บ กล้องตัวแรกนี่ผมจะไม่ได้ตั้งค่าให้ดูนะครับ เพราะว่าตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นตั้งค่าตัวที่2ไปเลยนะครับ เป็นการเพิ่มกล้อง แบบแรกนะครับที่จะสอนวันนี้ก็คือจะเป็นตัวตั้งค่าแบบ ไม่มีเน็ตก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปตั้งค่าเพิ่มเน็ตเนี่ยมันง่าย
เริ่มระบบ
ตามคู่มือจริงๆแล้วก็มีวิธีการสอนนะครับ แต่ว่าก็จะไม่ละเอียดมาก ผมแนะนำให้ ดูวิดีโอดีกว่า เพราะว่าตัวคู่มือเนี่ยบางทีเขายังไม่ได้อัปเดตนะครับมันเป็นคู่มือรุ่นเก่าๆเงี้ยเราก็ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะยัง ไม่ค่อยเข้าใจครับ
ระบบเริ่มต้นในการเริ่มต้น
ผมก็แนะนำให้ดูตัวนี้ไปเลย
จุดพร้อมในการสร้าง จุดพร้อมที่สร้างเสร็จสมบูรณ์
โอเค เสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มนะครับที่ผมบอก ตัวนี้ นะครับ เรากดค้างไว้นะครับ
เรียกคืนการตั้งค่าโรงงาน
แค่นี้เอง
จุดพร้อมในการสร้าง
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ
จุดพร้อมที่สร้างเสร็จสมบูรณ์
ผมจะสอนวิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้ทั้งหมดเลย ทุกจุดนะครับในแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟ การตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยครับทำได้หมด จะอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยเรามาเข้า ดูกันนะครับ เรามาเข้าแอปพลิเคชันนะครับของตัวนี้ จากนั้นเนี่ยจะมีโฆษณาถ้าก็รอหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรากดทดลองใช้หน่อยนะครับ เราก็เอาไว้คราวหน้า นะครับ อันนี้เรากด ลบไปได้เลยนะครับ ตัวแรกเนี่ยมันทำงานของมันอยู่แล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวผม เบนตรงนี้ก่อนโอเค มันจะได้ไม่บังกล้องด้วย นะครับ มันก็จะทำงานของมันอยู่แล้ว นะครับ แต่เราจะมาเพิ่มกล้องตัวนี้นะครับ ตัวที่2นะครับ วิธีการเพิ่มทำยังไงนะครับ ออกมาตรงนี้นะครับ จากนั้นเรากดที่เครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับ อันนี้อยู่ต่างประเทศก็เพิ่มเองได้นะ ไม่ต้อง ยุ่งยากนะครับ ถ้าซื้อกล้องตัวใหม่เพิ่มอุปกรณ์นะครับ เราก็เลือกกล้อง smart นะครับ ด้านบน จากนั้นเพิ่มรหัสอุปกรณ์ ก็จะเป็น QR code ให้สแกนนะครับ เราก็กดนี่สแกน QR code เลยนะครับ เมื่อสแกนเสร็จสรรพนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ เรากด confirm ไป นะครับ อันนี้คือ เราเลือกชื่อนะครับ รอบที่แล้วเราเลือกตัวแรกเป็นบ้าน อันที่2เป็นประตูก็ได้นะครับ กดเสร็จสิ้นไป รอสักครู่นะครับ กำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ อันนี้มันจะขึ้นอุปกรณ์ออฟไลน์แบบนี้ครับ ก็คือไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเป็น คนที่ติดตั้งแบบไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้าน อันนี้คือเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะครับ วิธีการจะเชื่อมต่อดูกล้องเนี่ย เราก็แค่กดตัวนี้ปุ๊บ นะครับ แล้วก็มาเชื่อมต่อ Wi-Fi เขา นะครับ อันนี้เชื่อมต่อแล้ว เราก็ถอยหลังกลับ นี่ มันก็จะขึ้นปุ่มออนไลน์นะครับ ให้กดเล่นได้ละ เราก็กดตั้งค่ารหัสไปนะครับ รหัสนี้ขั้นต่ำนี่ต้อง8ตัวนะครับ มีตัวภาษาอังกฤษปนอยู่ด้วยนะครับ ผมขออนุญาตเปิดรูปตาก่อนนะครับ กลัวพิมพ์ผิด เปิดรูปตาไว้เลยทั้ง2อันนะครับ เอาพิมพ์เกิน โอเค พิมพ์ให้เหมือนกันนะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วก็ confirm ไป นี่ ก็จะใช้งานกล้องตัวนี้ได้แล้วนะครับ แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ เพิ่มแค่นี้เอง อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ย ถ้า ไม่มีอินเทอร์เน็ตมันจะดูได้ทีละตัวนะครับ ถึงจะเพิ่มกล้องเข้าไป แต่ว่าเวลาเราใช้งานเนี่ย มันก็จะดูได้ทีละตัว เห็นไหม อีกอันนึงมันก็จะหลุดการเชื่อมต่อ ถ้าเกิดว่าเราอยากดูตัวที่2 เราก็ต้องไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวที่2เอานะครับ ส่วนตัวแรกเนี่ยมันก็จะหลุดไปอีกนะครับ ทีนี้ถ้าอยากดูพร้อมกันเลย 2 ตัวทำยังไง นะครับ วิธีที่2คือสำหรับคนที่มีอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ พอตั้งค่าอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้ไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เขาด้วยนะครับ กล้องตัวที่2เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปเชื่อมต่อนะ ก็คือกดที่ตัวจุดๆ3จุดนี้ กดไปมันจะเด้งขึ้นคำว่า ตั้งค่านะครับเราก็กดตั้งค่า นะครับ วิธีเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตง่ายๆนะครับตัวนี้เขาเชื่อมเป็น Wi-Fi กล้องไว้ใช่ไหมเราก็กดเปลี่ยนอันนี้นะครับนี่ก็จะขึ้นมาเราก็เลือกโหมดสถานี Wi-Fi นะครับเสร็จแล้วเราก็กดแตะตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะค้นหานะครับว่า มี Wi-Fi อะไรที่อยู่ใกล้เคียงมี Wi-Fi ชื่อบ้านเราไหมนะครับ ถ้ามีของผมเป็นอันนี้นะผมก็กดปุ๊บเข้าไปตัวนี้จะเป็นรหัสนะ รหัสผ่าน อ๋อ นี่ครับรหัสผ่านเราต้องกรอกด้วยนะถ้าเกิดไม่เคยกรอก นะครับกรอกไปแล้วปุ๊บเราก็กดบันทึกนะครับเป็นรหัสผ่าน Wi-Fi นะครับของบ้านเรา
การเชื่อมต่อ Wi-Fi
รอสักครู่ ถ้าใส่ไม่ถูกเนี่ยตัวกล้องก็จะแจ้งเหมือนกันนะครับว่ารหัสผ่านผิดพลาด หรือว่าสัญญาณอ่อนแรงอะไรเงี้ยเราก็แนะนำให้ตั้งค่าเนี่ยใกล้ๆกับตัวเราเตอร์นะครับ จะได้เสร็จง่ายแล้วก็ไม่หลุดบ่อยด้วย ระยะก็ประมาณสัก10 เมตร 15 เมตรเนี่ยครับระยะ Wi-Fi
การเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสมบูรณ์
โอเคเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับหน้าตามันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหมออนไลน์ทั้งคู่ละแบบนี้นะครับเราสามารถเรียกดูได้พร้อมกัน เอียงกล้องนิดนึง นะครับเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นตัวที่ประตูนะครับชื่อมันจะอยู่ด้านบน แล้วก็ตัวที่2จะเป็นตัวที่บ้านนะครับนี่อยู่ด้านบนเห็นไหม โอเคทีนี้เนี่ย จะเรียกดูพร้อมกันยังไงใช่ไหม กดมาที่นี่ก่อน เห็นช่องนี้นะครับตารางเนี่ยเราก็กดไปปุ๊บพร้อมกันเลย นี่กล้องก็จะออนไลน์พร้อมกันนะครับ2ตัวหรือว่าจะเอียงดูอย่างนี้ได้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมบังแสงไว้หน่อย เห็นไหม นี่คือเรียกดูพร้อมกันได้ละ2อันนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดพี่ลูกค้ามีกล้องอีกใช่ไหมครับ ก็สามารถเอามาเพิ่มได้นะครับมันก็จะดูได้อีกนะครับเนี่ย2ช่องข้างล่างเป็น4ถ้าเต็มเราก็เลื่อน ปัดไปนะครับก็สามารถดูได้อีก นี่คือวิธีการเพิ่มกล้องนะครับง่ายๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเพิ่มนะครับก็ลองทำตามดูนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นสอนใช้ฟังก์ชันทั้งหมดแล้วนะครับของกล้องภายนอกก็คือจะจบแค่ตัวนั้นแล้วนะครับ ก็จะมีวิธีการใช้งานพวก ดูเรียกดูถอยหลังนะครับแล้วก็พวกตั้งค่า เปิดไฟปิดไฟนะครับอัตโนมัติยังไงนะครับตั้งค่าล่วงหน้านะครับระบบติดตามการเคลื่อนไหวนะครับตั้งค่าภาพอะไรพวกนี้มันก็จะมีหมดนะครับก็จะสอนแบบละเอียดเลยนะครับวิธีการใช้งานรับรองว่าซื้อไปเนี่ยตั้งค่าได้ใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้เป็นแน่นอนครับผมงั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ